อันนี้คือฟักทองที่เอี้ยงไปซื้อมาจากห้างของที่นี่นะคะ นี่นะคะอุ๊แล้วผ่าออกมานะคะ ก็ได้อยู่นะคะ ประมาณนึงว่าจะลองทำสังขยาฟักทองดูนะคะ อีกครึ่งนึงก็จะนึ่งกินนะคะ มาคอยดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะกำลังทำไส้ขนมอยู่นะคะ ใส่น้ำตาลน่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บละค่ะยังคิดว่าก็ใส่ไปช้อนชาหนึ่งนะคะ ไข่ไก่3ฟองแล้วก็จะนมนะคะ เมื่อกี้โทรไปถามน้องแล้ว ใส่แทนกะทิได้แล้วก็จะมีกลิ่นวานิลานะคะเอี้ยงตีผสมกันก่อนนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่กรองใส่ในฟักทองนะคะ เดี๋ยวให้คนมาช่วยค่ะ เอี้ยงก็กำลังจะเทใส่ในไอ้นี่นะคะ ให้แกมาช่วยค่ะ <laughs> ห้ามขยับนะคะ จะกรองออกนะคะ ผู้ช่วยก็ถือแบบต้องนิ่งนะคะ มือ โอ้ยเนาะจะได้ไหมคะ เดี๋ยวนะคะทำเสร็จแล้วจะเอาให้ดู
กรองเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังอยู่บนเตาไฟนี่แหละค่ะ คอยอีกสักประมาณ 30 นาทีหรือเปล่าคะนี่จะมาดูกันว่าจะเป็นสังขยาฟักทองหรือเปล่านะคะ ค่ะ และแล้วก็สุกแล้วนะคะ ฟักทองของเอี้ยงฟักทองสังขยาค่ะ สุกพร้อมกินแล้วมั้งคะเพราะว่ายังไม่ได้เทสดูนะคะ แต่คิดว่าน่าจะโอนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนไปนึ่งฟักทองต่อนะคะ